นะครับ
ประธานที่เข้าสู่พิธีของเราแล้วด้วยนะคะ
สงขลานะครับท่านนายก
ค่ะขณะนี้ท่านประธาน ค่ะขณะนี้นะคะท่านประธาน
ให้การไปต้อนรับท่านเข้ามาสู่ประรำพิธีของงานในวันนี้นะครับ
ซึ่ง พี่สื่อมวลชนของเรานะคะก็เตรียม ถ่ายลีลาเต็มที่เพื่อที่จะรอรับอั่งเปาจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านประธานของเราเนี่ยได้ใส่อั่งเปาเข้าไปในปากของมังกรแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ
เปาไปแล้วนะครับ
ค่ะ ดีใจนะคะมังกรของเรา
ท่านโฆษกกระทรวงมหาดไทยผู้สื่อข่าว ตลอดจนท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพชาติ โดยเฉพาะชาวมาเลเซียและสิงคโปร์ที่นิยมเข้ามากินเจที่หาดใหญ่ มีกิจกรรมบันเทิงบนเวทีต่างๆมากมายทุกคืน ซึ่งมีการเชิดมังกรจากจังหวัดนครสวรรค์ด้วย
的意义，希望和爱各华人社团及各界人士踊跃参加，在盛会中祈求神灵保险。本人并祝盛会举办圆满成功，谢谢。
มูลนิธิหาดใหญ่ ท่านนิคมปรีชาวีรกุลท่านและครอบครัวดังนั้น การกินเจจึง
สงขลาคุณอุทิศชูช่วย ท่านนายกเทศมนตรี
ผมอยากจะขอ ประกาศตั้งท่านวันนี้นะครับในฐานะที่ผมเป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขอตั้งให้นายเก้งสุวรรณภูมิเป็นนายกเทศมนตรีกิตติมศักดิ์นิรันดร์กาลของนครหาดใหญ่นะครับ
การมาร่วมเป็นเกียรติขอบพระคุณมากนะคะและเดินทางมาร่วมเป็นเกียรติกับเราด้วยนะคะ และขอเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ
เอามากันนี้เลยครับ
แก้วถอยก่อนนะ